ตึงตึงจังหวะมีครับตึงตึง เดี๋ยวมีไดอะล็อกอีกครับ ช้านิดหนึ่งครับ รอเขาเสลี่ยงหน่อยครับพอเริ่มถึงตรงกลางแล้วช้านิดหนึ่งครับ
กรุงศรีอยุธยา ทวารวดีศรีเทพ
ก้าวยา
นคราสถาน
ไปได้ครับไปได้เสลี่ยงขึ้นแล้ว
งดงาม สนุกเงา
หมดคำพอดีนะครับหมดคำพอดี
ดังพิมานแมนสวง ในค่ำคืนบำบวง ดิถีเพ็ญเดือน12น้ำล้นเปี่ยมไหลขนอง
หนังใหญ่เตรียมครับ
สองฝั่งฟากแม่เจ้าพระยา
พระยาเยี่ยมครับ ตึงตึง ปึ๊บเดินลงไปเลยอาจารย์โนไปอย่างนั้นแหละครับลดลงมาแล้วเดินเลยอาจารย์เต้ครับมาครับ อาจารย์เตี้ยครับ ขอสเตจช่วยดัน ราชรถด้วยนะครับคันละสัก 2-3 คน ไม่ต้องรีบนะครับเพราะเตียวยาวครับเตียวยาว พี่เตียจับไปตรงปากประตูนิดนึงฮะมี acting ตรงปากประตูนิดนึงโอเคครับเยี่ยม ให้หมดเพลง โขนมาครับกองทัพโผล่ขึ้นมาก่อน ดีครับ อย่าเพิ่งเข้าหมดดีเลยรอรถไว้นิดนึง ดีเลยรอรถไว้นิดนึงอย่าเพิ่งเดินหมด รถยักษ์มาแล้ว รถพระมาแล้ว ถึงเลย ไปเลย ยืดขยับ ดีครับยก สั่งเลยครับ วาย ขอขึ้นลอยตัวเอกลงเลยนะครับขอขึ้นลอยตัวเอกลงเลย จะได้ไม่เสียเวลา ตุ้มตุ้มตัวเอกลงเลยครับ ตุ้มตุ้มตีออก รถถอยดีครับ อืด ดีครับจังหวะกำลังดี ตึงตึง ลอยเดียวปึ๊บปึ๊บ เตะ ฮึบนิ่งๆโอเค ไป สวยครับ ลง ตีพลาดนะเข้าก่อนไม่เป็นไร ดีกว่าไม่พอ ตุ้มพอดี ตามไปเลยครับ ชักแป้ง โอเคสวยมาก
ประเพณีวิถีประชา งามดูเด่น สืบทอดเป็นอัตลักษณ์ชี้หลักแหล่ง ภูมิปัญญารักษาไว้ไม่คลายแคลง สำนึกแห่งบ้านเกิด
พญานาค
กำเนิดกาย
พญานาคจะมาทางนี้
ความกตัญญูรู้คุณค่าของสายธาราที่หล่อเลี้ยงสัพพนานาชีวิต
เดินได้นะครับตอนเดินได้
ต่างน้อมนำแรงจิตศรัทธา
เดินได้
ประสานภูมิปัญญา เป็นอัตลักษณ์อันล้ำค่าประเพณี
โอเคหายเข้าทางโน้น